ผมจะดูชัยชันได้ไหม ถ้าทำงานไม่ได้คุณจะรับผิดชอบโดยการแขวนไมค์ไหมโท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 พรรคเราจะก้าวข้ามความขัดแย้ง แต่ตัวท่านเองขัดแย้งกับเขาไปทั่วหมดใครที่ไม่เห็นด้วยกับท่านแล้ววาทกรรมไอ้คำว่าชังชาติของท่านผมบอกได้เลยท่านครับคนไทยทุกคนไม่มีใครเกลียดบ้านตัวเองไม่มีใครเกลียดตัวเองไม่มีใครเกลียดบ้านตัวเองสักคนเดียวท่านแล้วไม่มีใครที่ไม่อยากอยู่บ้านตัวเองเพราะฉะนั้นไอ้คำพูดต่างๆที่คนน้นคนนี้พูดว่าถ้าไม่อยากอยู่บ้านตัวเองก็ไม่อยากอยู่ก็ให้ไปย้ายไปประเทศไปอยู่ผมถามกลับว่าประเทศนี้โฉนดที่ดินเป็นชื่อพ่อคุณคนเดียวหรือไง ที่คุณมาไล่คนอื่นว่าไม่ถ้าไม่อยากอยู่ก็ไปมันไม่ถูกท่านรัฐมนตรีครับกระทรวงดิจิทัลท่านน่ะมันได้ทำอะไรแล้วยังปัญหา call center ปัญหาการดูดเงินในแอปในไลน์ในของแอปในโทรศัพท์ไอ้ที่พวกการโอนเงินกันเนี่ยมันเกิดกันจนเป็นข่าวใหญ่โตมหึมาซึ่งปัญหาจริงๆนะอ่ะมาถามนักร้องลูกทุ่งอย่างผมก็ได้เดี๋ยวผมแก้ให้ว่าแก้ยังไง มันก็ไม่เห็นว่าจะยากแต่ผมก็ยังไม่เห็นว่าท่านทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวแต่ท่านจำได้ไหมว่าในรัฐบาลนี้ใครที่เห็นต่างแป๊บเดียวเดี๋ยวทหารถึงบ้านผมออกมาเห็นต่างมาคอเอาครั้งแรกแม่งไปแจ้งความจับผมเลยแต่ไอ้พวกทุนจีนสีเทาไอ้ของผิดกฎหมายยาเสพติดโน่นนี่นั่นเยอะแยะกูไม่เห็นมันทำอะไรมันชิ้นเป็นอัน แต่พอคนที่เห็นต่างกับรัฐบาลเป็นคนผิดกฎหมายทันทีถ้าอย่างศิลปินเดี๋ยวก็เอาสรรพากรมาเล่นนี่เหรอประเทศนี้แล้วนี่เหรอคนที่คุณบอกว่าคุณกำลังจะพาประเทศไปข้างหน้าและก้าวความขัดแย้งท่านอนุทินก็เหมือนกันแต่ผมไม่รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวพอท่านได้รัฐมนตรีคมนาคมกับรัฐมนตรีสาธารณสุขและไอ้คำพูดที่ท่านบอกว่านายกรัฐมนตรีต้องมาจากพวกผมตกลงหายไปไหนครับเนี่ยนั่นท่านก็คือทรยศประชาชนท่านหักหลังประชาชนมาแล้วท่านทำมาแล้วหลายครั้งที่เกิดปัญหาเยอะแยะมากมายในรัฐบาลชุดที่ผ่านมา ถ้าพวกท่านลาออกจากการร่วมพรรคร่วมรัฐบาล ลุงตู่ก็อยู่มาไม่ถึงทุกวันนี้ลุงตู่ก็อยู่ไม่ถึงทุกวันนี้หรอกรัฐบาลก็ต้องล่มไป หรือต้องยุบสภาไปตั้งแต่ตอนนั้น แต่พวกท่านไม่ทำเพราะท่านหวงอำนาจท่านหวงอำนาจของท่านเองวันนี้นะที่ผมลุกขึ้นมาพูดเนี่ย จริงๆแล้วผมไม่ได้ผมมีพรรคที่ผมสนับสนุนในใจของผมอยู่แล้วแต่มันก็เป็นสิทธิ์ของผม ว่าผมชอบใครแบบไหนยังไงมันก็เป็นสิทธิ์ของผม ซึ่ง เราไปพูดให้ตายกับตรงกับคนที่เขาไม่ชอบตรงกับเราเนี่ยมันก็ไปกันไม่ได้อยู่ดีแต่ผมถือว่าการเมือง การเลือกตั้งเป็นเกมทางการเมืองเกมหนึ่ง เมื่อจบก็คือต้องจบ เมื่อจบก็คือต้องจบนะครับ แล้วต้องเคารพการตัดสินใจของประชาชนทั้งประเทศ คนไหนที่ได้คะแนนเสียงมาเยอะก็ต้องเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลไม่ใช่แย่งกันเหมือนครั้งที่แล้วและพยายามที่จะใช้กกตใช้ทุกอย่างไปปัดเศษของสส ของคะแนนเสียงเพื่อหาหาคนมาร่วมให้มันเกินครึ่ง ซึ่งมันทุเรศที่ผ่านมามันคือมันทุเรศพรรคเล็กพรรคน้อยบางคน เอาจริงๆเลือกผู้ใหญ่บ้านยังเลือกไม่ได้เลยแต่แม่งได้เป็นสสมานั่งในสภา บางคนยังงงงติดมาได้ไงวะอ้าวกูเป็นสสได้ไงวะเพราะเขาปัดเศษมาให้แหมภูมิใจภูมิใจมากโอ้ได้เป็นสสตำแหน่งปฏิริษีของตัวเองยังไม่รู้เลยว่าอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ ผมไม่ได้เกลียดใคร แต่ผมเกลียดวิธีการปฏิบัติของนักการเมืองแบบเดิมๆที่ผ่านมาที่เราเห็นมากตาชั่วลูกชั่วหลานเราต้องการให้ประเทศเราเป็นแบบนี้ต่อไปเหรอผมถามท่านผู้ชมที่ชมในเวลานี้เราต้องการให้ลูกเราหลานเจอแบบนี้ไหมเอาเฉพาะคนที่เข้าใจนะ ถ้าคนไม่เข้าใจคนยังยึดมั่นยังถือมั่นอยู่กับความเป็นเดิมๆอะไรของคุณทุกอย่างก็แล้วแต่นั้นเป็นสุดแล้วแต่ แต่คนเราถ้ายึดมั่นแบบเดิมๆก็อยาก ก็ปัจจุบันนี้ก็ผมว่าก็ไม่ควรนั่งรถนะควรเดินหรือควรขี่ควาย โทรศัพท์แบบนี้ก็ไม่ควรใช้ไม่ควรเข้ามาเล่นควรจะใช้นกเขาสื่อสารพิราบสื่อสารไปควรจะทำอย่างนั้นนะคืออยากอยู่กับเดิมๆวันนี้ผมขอคุยกับคนรุ่นใหม่ฝากเด็กรุ่นใหม่นะลูกทุกคนฝากคนรุ่นใหม่วันนี้ไม่คุยกับคนเก่าไม่อยากคุยกับคนเก่าแล้วเพราะว่าพอคุยแล้วมันก็จะมีอะไรที่แตกออกไปหลายแขนงหลายหลายแฉกหลายอย่างพอคุยไปแล้วก็ อืมอืมเออเอ๊ะนั่นโน่นนี่นั่นมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ผมเมื่อวันซืนบอกว่าผมจะดูที่พรรคที่คุณเอกชัยเชียร์ทำงานได้ไหม ถ้าทำงานไม่ได้คุณจะรับผิดชอบโดยการแขวนไมค์ไหมโถคอมเมนต์กับกูแบบนี้กูต้องเอาตำแหน่งกูที่เป็นนักร้องในแขวนไมค์เพราะพรรคที่กูเลือก ไม่ได้เอาบ้านนี้ไม่ได้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยเหรอหมายถึงถ้ากูเชียร์ใคร แล้วกูรักใครกูชอบใครแล้วคนนั้นไม่เป็นไปตามเป้าหมาย กูต้องแขวนไมค์เอาถ้าอย่างนั้นพรรคที่มึงเชียร์ พรรคที่มึงเชียร์ที่ทำ ประเทศมึงทำไมไม่เคารพกันล่ะ ใครรักใครชอบใครก็ว่ากันไป แล้วถ้าไม่พอใจก็ต้องรออีกสี่ปี อย่านะอย่าคิดที่จะพาคนลงข้างถนนกันอีกนะกูเจ็บแค้นมามากเลยเรื่องพาคนลงข้างถนนเนี่ย สภามี เลือกตั้งมาแล้วจะจัดตั้งกันโดยรัฐบาลแบบไหนยังไงจะสวจะลากตั้งเมื่อเลือกอะไรต่อว่ากันไปในสภา
อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะพูดมากๆอยากพูดมากๆให้พี่น้องตั้งใจฟังนะครับ ท่านผู้ว่าหนังอยู่ตรงนี้ด้วย กฎหมายทุกข้อในประเทศไทยนี้มีการแก้มาหมดแล้ว หนึ่งหนึ่งสองแก้ล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ท่านไปเปิดหนังสืออ่านกันคนที่ด่า ไปเปิดอ่านส่วนนายกจะเป็นใครก็ไปดูพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าแก้มาสามมาตราไปดูได้ และทีนี้ ผมถามว่าการแก้กฎหมายในทุกข้อใครรู้ไหมครับ คนสุดท้าย ที่จะต้องเป็นคนลงพระปรมาภิไธย ไม่ว่าคุณจะแก้ยังไงแก้มาเถอะถ้ามันไม่ถูกไม่ต้องยังไงท้ายที่สุดแล้ว ในหลวงของเราเป็นผู้ลงพระนามาภิไธย ถูกไหมครับคนหลายคนยังไม่รู้ข้อนี้เพราะนั้นเราไม่ต้องไปตื่นตระหนกเราไม่ต้องไปตกใจครับไม่ต้องไปห้าที่ไหนเข้าไปเล่นใน YouTube แผ่นดินพ่อเราจะได้เห็นพระกรณียกิจของพระองค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วจะได้เห็นการสืบเนื่องต่อจนมากระทั่งผมทำเพลงให้พระองค์ฐานรอสิบ เป็นคนแรกและเป็นเพลงแรกและเป็นเพลงเดียวเท่านั้น มาจนถึงตอนนี้และก็มาปีก่อนนั้นวันราชสมภพของสมเด็จพระราชินีผมเป็นคนทำเพลงเป็นเพลงที่สอง ชื่อพระราชินีสุธิดาทรงพระเจริญผมเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้และเพลงนี้ถูกนำไปใช้ คอนเสิร์ตบนเวทีผมที่ผมเล่นมาแม้กระทั่งวันสุดท้ายของคอนเสิร์ตปีนี้ หลายคนก็คงจะทราบว่าวันนั้นป๋าได้รับช่อดอกไม้ของพระองค์ท่าน เป็นเขาเรียกว่าส่วนพระองค์ และ วันที่ป๋าเปิดนั่งสะพานรักสารสิ้นวันนั้นป๋าก็ได้รับช่อดอกไม้ นั่นหมายความว่าสิ่งที่ผมทำมาตลอดระยะเวลาชั่วชีวิตของผมคือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ส่วนใครจะไพ่แปรหลักฐานเป็นปันปรือสุดแล้วแต่มึงอีคิด ประเทศชาติของเราเรารักทุกคนครับและไม่มีใครไม่รักประเทศตัวเองเคยมีคนมาถามผมว่าเอ้า ทำไมอ่ะเอกชัย เห็นเด็กๆเขาด่าสถาบันทำไมคุณไม่เดือดร้อนผมถามว่าเด็กเหล่านั้นมีพ่อมีแม่ไหม พ่อแม่เขามีใช่ไหม หรือว่าพ่อมันตายแม่มันตายแล้ว ซึ่งเป็นหน้าที่ผมต้องออกมาขวาดฟันไหมไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่บนโลกใบนี้เราบังคับให้ใครรักใครไม่ได้แต่ถ้าเด็กคิดแบบนั้นเราต้องทำยังไง เราต้องไปบอกว่าอะไรเป็นอะไรแต่ไม่ใช่หน้าที่เราเป็นหน้าที่ของรัฐบาลและเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ ท้ายที่สุดแล้ว พี่น้องครับบนโลกใบนี้จำผมไว้ ไม่มีใครล้มล้างสถาบันอันสูงสุดอันเป็นที่รักของเราได้ล้านเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะพูดมากๆอยากพูดมากๆให้พี่น้องตั้งใจฟังนะครับ ท่านผู้ว่าหนังอยู่ตรงนี้ด้วย กฎหมายทุกข้อ ในประเทศไทยนี้มีการแก้มาหมดแล้ว หนึ่งหนึ่งสองแก้ล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ท่านไปเปิดหนังสืออ่านกันคนที่ด่า ไปเปิดอ่านส่วนนายกจะเป็นใครก็ไปดูพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าแก้มาสามมาตราไปดูได้ และทีนี้ ผมถามว่าการแก้กฎหมายในทุกข้อใครรู้ไหมครับ คนสุดท้าย ที่จะต้องเป็นคนลงพระปรมาภิไธย ไม่ว่าคุณจะแก้ยังไงแก้มาเถิดถ้ามันไม่ถูกไม่ต้องยังไงท้ายที่สุดแล้ว ในหลวงของเราเป็นผู้ลงพระนามาภิไธย ถูกไหมครับคนหลายคนยังไม่รู้ข้อนี้เพราะนั้นเราไม่ต้องไปตื่นตระหนกเราไม่ต้องไปตกใจครับ ขอบุญบารมีของพระองค์ปกปักรักษาพี่น้องทุกคนขอให้รักกันหันหน้าเข้าหากันนั่งรถสองแถวให้มากครับ
โอเคนะคะ กลับมาแล้วเป็นยังไงบ้าง ชัดเจนนะคะ คุณเอกชัยนี่คือตอนแรกเนี่ย เอ่อ มี่ก็ไม่ได้ตามเขาเนาะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็น เอ่อ คนที่ตาสว่างอะนะ ก็โหเขาเรียกว่า ชัดเจนมากเลยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึง คุณ เอ่อ เอกชัยนะคะ นี่เป็นข่าวของทางคมชัดลึกนะคะ ขออนุญาตอ่านนิดนึง เขาบอกว่า เดือดปุดๆเลย เอกชัยศรีวิชัย เจอเม้นแรงนะคะ ฟังเสียงบล็อกบล็อกดีกว่านะคะ ขุนพลเพลงนะคะ สวนจุกเลยก็คือในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ เขาบอกว่าเจอคอมเมนต์แบบนี้ใครบ้างจะไม่เดือดนะคะ ขุนเพลงใต้นะคะ ขุนขุนพลเพลงใต้ เอกชัยศรีวิชัยนะคะ ได้ไลฟ์ผ่านทางด้าน TikTok นะคะ ในการนั่งทานข้าวคุยกับแฟนคลับ แล้วก็คุยเรื่องทั่วไปนะ เจอเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ย ไปแสดงความคิดเห็นด้อยค่า เทียบว่าเสียงเนี่ยเหมือนบล็อกบล็อกนะคะ โดยเจ้าตัวเนี่ยตอบกลับแบบนิ่มๆ อ่านแล้วสะดุ้งนะคะ พร้อมกับฝากข้อคิดทิ้งท้ายเอาไว้ด้วย นะคะ แล้วก็บอกว่า ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะ ในขณะที่ว่าเอกชัยเนี่ยกำลัง สนุกสนานนะ ทานข้าวไปด้วย ไลฟ์คุยกับแฟนๆคลับในโลกออนไลน์ไปด้วยนะคะ กับมี
ผมจะดูที่พรรคที่คุณเอกชัยเชียร์ทำงานได้ไหม
มีคนเนี่ยมามาคอมเมนต์นะคะไม่เขาเรียกว่าไม่รู้จักกาลเทศะนะคะ
ถ้าทำงานไม่ได้คุณจะรับผิดชอบโดยการแขวนไมค์ไหม โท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 พรรคเราจะก้าวข้ามความขัดแย้ง
เขาบอกว่า มีการแสดงความคิดเห็นถึงหลายเรื่องเลยทั้งประเด็น เห็นต่างทางด้านการเมืองนะกล่าวในเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
แต่ตัวท่านเองขัดแย้งเข้าไปทั่วหมดใครที่ไม่เห็นด้วยกับท่าน แล้ววาทกรรมไอ้คำว่าชังชาติของท่าน
ก็มีพวกบรรดาแฟนๆนะคะเข้ามาทักทายกันอย่างต่อเนื่องหลาย
ผมบอกได้เลยท่านครับคนไทยทุกคนไม่มีใครเกลียดบ้านตัวเองไม่มีใครเกลียดตัวเองไม่
คอมเมนต์เลยซึ่ง อ่ะขออภัยตายแล้ว อ่าสักครู่นะคะ <laughs> ตกใจ คือลืมนะคะ ลืมในการปิดปิดเสียง โอเค ตอนนี้ปิดแล้วเนาะ ปิดแล้วค่ะ ถึงไหนละ อ่า บอกว่า มีคุณแยมนั่งอ่านคอมเมนต์ต่างๆ แล้วก็คอยบอกคุณเอกชัยด้วย ซึ่งมี่ไม่แน่ใจนะว่าแยมไหนเนาะ อาจจะเป็นภรรยาเขาหรือเปล่า เขาบอกว่าทว่านะคะ มีคอมเมนต์เนี่ยเกรียนที่โผล่เข้ามาเขียนข้อความบอกว่าฟังเพลงเอกชัยเนี่ยให้ไปฟังเสียง จุดๆๆหอนดีกว่า ทำให้คุณแยมเนี่ยถึงขนาดชี้ไปที่โทรศัพท์เลยทีเดียว บอกว่าเอกชัยมีคอมเมนต์ดังกล่าวเข้ามา โดยทางคุณเอกชัยก็ตอบกลับไปแบบนิ่มๆนะ เป็นสำเนียงเสียงใต้ทันทีเลย นะคะ บอกว่า เป็นอย่างนี้แหละแยม คนที่เป็นจุดๆๆมันก็จะฟังเสียงจุดๆๆหอน มันเป็นอ่ะมันเป็นคนที่ฟังไม่ออกหรอก เห็นไหมขนาดไม่ชอบก็ยังเข้ามาดูเลย เอกชัยได้พูดไปพร้อมกับทานข้าวไปเหมือนเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้น ไม่ได้มีอารมณ์ดุหรือว่าโกรธหรือว่าร้อนแรงแต่อย่างใด จากนั้นก็คุยในประเด็นการเมืองที่คุยกันไว้ต่อ ซึ่งเอกชัยเนี่ยได้ฝากข้อคิดให้ได้พิจารณากันว่าสังคมเรานั้นเนี่ยสามารถวิพากษ์วิจารณ์กันได้ มีทั้งคนเห็นต่างเห็นชอบเห็นไม่เอ่อไม่เห็นชอบนะคะ แล้วก็ไม่ชอบเรื่องใดก็พูดกันตรงๆ ในเรื่องนั้นไม่ควรที่จะไปดึงเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกันเลย อันนี้ก็เห็นด้วยนะ ก็คือถูกผิดก็ว่ากันไปเอาเหตุผลมาบอกว่าเออเนี่ยคุณเอกชัยคิดแบบนี้ไม่ถูกนะ ก็เอาเหตุผลมาไม่ควรที่จะไปดึงเอ่อบล็อกบล็อกสุนัขอะไรเข้ามามันไม่ได้เกี่ยวเลยไง เห็นไหมคะว่า มิถึงได้บอกไงว่าคนบางคนเนี่ยขาดเหตุผล ถ้าคุณจะดีเบตอะไรเงี้ยก็เอาเหตุผลมาคุยกัน ไม่ควรที่จะ เอาสภาพร่างกาย เอาเพศสภาพหรือว่าด่าทออะไรที่มันไร้สาระนะคะ ก็เนี่ยแหละมันมันจะทำให้การสนทนาเนี่ยมันมันมันไม่ได้สานต่อถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดเขาจะมาพูดว่าเออทำไมพี่พูดแบบนี้ล่ะ เออ แก้ไขมาตราหนึ่งสองนะผมไม่เห็นด้วยนะ ก็ว่ากันไปนะมันก็จะไม่มีการด่าทออ่าไม่ไม่ลุกเป็นไฟ แต่พอคุณมาพูดแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้อ่าการสนทนาเนี่ยมันมันไปต่อไม่ได้ เป็นการด่าทอกันซะเองนะคะ แล้วบอกว่าอย่างง่ายๆเลยเนี่ยถ้าไม่ชอบแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจจะให้ใครมาคิดเหมือนกันทั้งหมดจะไปบังคับเขาอย่างนั้นไม่ได้นะคะ แล้วก็เห็นไหมคะว่าเราเอ่อเก็บ คลิปนะคะที่คุณเอกชัยได้แสดงความคิดเห็นทางด้านโซเชียลเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีความคิดความอ่านทางด้านการเมืองเนี่ยดีมากเลย แล้วก็จับใจความได้ว่านะคะคุณเอกชัยเนี่ย อยากจะบอกพวกบรรดาสลิ่มทั้งหลายด้วยซ้ำว่าการที่คุณอยากจะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าคุณเนี่ยอยากจะล้มล้างสถาบันหรือว่าคุณเนี่ยไม่จงรักภักดี เห็นไหมคะว่าไม่ว่าจะเป็นทนาย หรือว่าไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นราษฎรหกสามหรือว่าไม่ว่าจะเป็นทางพวกสสพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาพูดตั้งหลายครั้งแล้วว่าการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะล้มล้างหรือว่าเราจะเปลี่ยนแปลงการปกครองนะ แต่มันเป็นด้วยเรื่องของการใช้กฎหมายซึ่งมันไม่ไม่ชอบธรรม ซึ่งตัวคุณเอกชัยเนี่ยเขาก็ได้รายงานไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นภาษาใต้นะสำเนียงใต้ก็คือพูดในลักษณะที่ว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนทำเพลงให้กับราชวงศ์ถูกไหมคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่สิบราชินีสุธิดาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแหละก็คือความจงรักภักดีไงแต่เขาก็เห็นด้วยในการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งเขาบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันน่ะ แล้วทำไมพวกสลิ่มเนี่ยจะต้องมองว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยกำลังอยากจะมาเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือว่าอยากจะล้มล้างสถาบันซึ่งหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันไม่ชอบธรรมก็คือมันไม่ชอบธรรมเขาก็เลยอยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงแต่เห็นไหมคะว่ากลับกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยสว เอ่อแทบจะ ส่วนใหญ่เลยด้วยซ้ำจะมีปัญหาไกลตรงนี้ว่าเฮ้ยมึงจะเข้ามาแตะสถาบันมึงจะมาล้มล้างสถาบันมึงจะมาลบหลู่มึงจะมาจับจ้วงมึงจะมาแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเรายอมไม่ได้ คือมึงจะแตะสถาบันทำไมอะไรเงี้ยซึ่งเห็นไหมคะว่ามันย้อนแย้งกันน่ะว่าเขาเนี่ยพยายามเนี่ยเต้าข่าวว่า ใครก็แล้วแต่ที่จะมาพูดมาอภิปรายถึงสถาบันซึ่งตอนนี้คนที่ยืนหนึ่งก็คือพรรคก้าวไกลเนี่ยแหละแล้วเขาก็จะมองว่าเออเป็นพรรคที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองหรือว่าสถาบันหรือว่าประเทศ เห็นไหมคะว่าเนี่ยทางคุณเอกชัยก็ออกมาอธิบายบอกว่าตรงไหนอะอะไรคือการจะมาล้มล้างสถาบันซึ่งตัวเขาก็เป็นคนที่จงรักภักดีเขาก็เห็นด้วยกับการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลย ก็เนี่ยแหละอยากจะให้คนที่เป็นสลิ่มเนี่ยฟังแล้วก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าอะไรมันคือข้อเท็จจริงอะไรมันคือการล้างสมองล้างสมองในที่นี้ก็คือพวกคุณเนี่ย ไปฟังพวกช่อง Top News Top News นะคะหรือว่าการปลุกปั่นของคนที่พยายามเนี่ยล้างสมองประชาชนก็จะมองว่าในการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันเท่ากับไปสนับสนุนถึงการกระด้างกระเดื่องต่อสถาบันซึ่งมันไม่ใช่ไง นะคะก็เนี่ยแหละก็คือยังทุกทุกวันนี้ก็ยังมีคนเนี่ย ปล่อยข่าวในทำนองนี้ออกมานะคะหาว่าทางก้าวไกลเนี่ย จะไม่หวังดีต่อสถาบันอยากจะหมิ่นอยากจะอาฆาตมาตร้ายอะไรเงี้ยเราก็งงเหมือนกันเนาะมันคืออะไร นะคะก็อันนี้ก็คือฝากไว้ให้ทุกคนได้คิดนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะพอดีว่ามิได้ย้อนกลับไปอ่านนะคะก็ได้เห็นคุณ Oppo เนาะคุณ Oppo บอกว่าเอ่อห่างหายไปนานนะคะเราต้องไปทำภารกิจส่วนตัวครอบครัวนะคะปรากฏว่า ก็ได้ถึงที่สุดแล้วเนาะมี่ก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณ Oppo ด้วยนะคะสำหรับเรื่องครอบครัวเนาะก็ขอให้เอ่อช่วงนี้ก็ อาจจะ เศร้าโศกนิดนึงก็ขอให้ผ่านช่วงระยะเวลานี้ไปได้นะคะแล้วก็เอ่อยังไงก็เราก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะก็ขอให้กำลังใจคุณ Oppo ด้วยนะคะขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ เอ่อกลับมานะคะแล้วก็มาทักทายมาให้กำลังใจกันต่อนะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็หลายๆคนเลยนะคะที่มาทักทายมี่มาให้กำลังใจถึง การพูดนะอย่างคุณอะไรเอ่ยคุณช่างหนึ่งนะคะบอกว่าเป็นกำลังใจให้ในการเสนอข่าวสารนะคะก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะนะขออนุญาตที่จะ ทักทายโดยรวมเพราะว่าเดี๋ยวยังมีเนื้อหาอีกหลายๆเนื้อหาเลยนะคะเดี๋ยวเสียงมี่จะไม่ถึงโอเคก็จบนะคะสำหรับคุณเอ่อเอกชัยศรีวิชัยคนนี้ถือว่าถือว่าเป็นคนที่มีคุณภาพมากเลยเพราะว่าจากการพูดจาของเขาเห็นไหมคะว่าเฉียบคมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระชับนะคะแล้วก็สามารถที่จะ ฟันแบบฟันฉับได้เลยเนี่ยแหละอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ได้ได้ลองฟังข้อเท็จจริงนะแล้วคุณลองไปเปรียบเทียบกับไอรีนนี่เปิ้ลไอรีนคือพูดอะไรเพ้อเจ้อเรายังงงมากเลยแม้กระทั่งแดงนันทวันอะไรแบบเนี้ย เป็นเป็นคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะเพ้อฝัน นะคะแล้วก็เปิ้ลก็เหมือนกันพูดอะไรก็ยังงงงงอยู่อะไรสร้างดวงอาทิตย์สร้างดาวเทียมอะไรสองดวงอะไรของเขาไปกันใหญ่แล้วนะก็ลองดูแล้วกันเนี่ยแหละว่าคนที่มีความคิดความอ่านมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มองทุกอย่างด้วยความทะลุปรุโปร่ง นะคะก็อันนี้ก็จบนะคะสำหรับคุณเอกชัยศรีวิชัยเนาะถือว่าเป็นนักร้องนะที่มีความคิดความอ่านทางด้านการเมืองเนี่ยเฉียบแหลมมากนะคะทะลุปลุกโปร่งเลย